Hi how are you? วันนี้ผมจะมาสอนในการรับ UGC ฟรีนั่นเองนะครับ ก็ UGC ฟรีซีนี้จะเป็นValkyrie นะครับ Noob Valkyrie นะครับผมก็แบบนี้ไม่ได้แจกแค่ Noob Valkyrie นะครับแต่ผมจะพาไปดูข้างในและวิธีการรับกันนะครับ ก็แบบ UGC ที่จะแจกฟรีนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็แปลไทยก็คืออย่าขยับนั่นเองนะครับ ก็เราจะไปดูUGC ข้างในกันนะครับเราก็เข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เป็น map ได้ไหม <laughs> นะครับผมก็เกมนี้เล่นง่าย ๆ นะครับ ก็คือการที่ให้ยืนนิ่งๆ อย่าขยับนะครับ เมื่อเวลาเราขยับแล้ว นี่ครับ เวลาจะ reset นะครับ จากการนับถอยหลังประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ซึ่งการรับ UGC นั้นก็คือกดไปที่ร้าน UGC ฮะแล้วก็กดไปสักอันหนึ่งนะครับผมจะกดอันที่ใช้จุดน้อยที่สุดนะครับ ก็คือแว่นตานี้นะครับ แว่น noob 50,000นะครับ ก็ถ้าเรายืนครบประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะได้ประมาณ 20,000 จุดนั่นเองนะครับ ซึ่งแว่นตานี้เรายืนแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เราก็จะรับ UGC เป็นแว่นตา noob ได้นะครับ อย่างอื่นก็ยืน100,000ครับ ยืน75,000 85,000 150,000ผมจะเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ก็คือถ้ามีใครขยบสักคนหนึ่งนั่นนะฮะแบบไหนครับ คุณเห็นไหมครับก็จะมีคนป่วนแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็จะใช้แอดมินกระทืบแม่งเลยก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แต่1,000 Robux นะครับผมก็ตรงนี้นะครับ ทุกๆประมาณ 4-5 นาทีนะครับ เราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ UGC เช่นกันนะครับ ก็แต่เปอร์เซ็นต์ได้น้อยที่สุดคือ 74%นะครับ คือดูเอาแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ในการที่จะมารับ UGC ในแบบนี้ฟรีนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็เปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ See you.